สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ รวมทั้งถึงท่านที่กำลังดู YouTube ช่องหนุ่มหน้ามนอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็มีเมนู บ้านๆมาฝากอีกนะครับ <laughs> อันนี้เป็นผักชีล้อมนะครับ ผักชีล้อมเอามาหั่นเป็นท่อนๆๆนะครับ ผมจะผัดให้ดูนะครับ ผัดให้ดู อร่อยดี กลิ่นเขาหอมไม่ได้กิน ไม่ได้แก้มขนมจีนอย่างเดียวนะครับ ผัดได้ ผัดได้นะครับ ผัดเครื่องในไก่นะครับ อร่อยดี เลือกที่อ่อนๆนะครับ ยอดนะครับ ยอดอ่อนๆ เอามาหั่น อันนี้ผมซื้อมากำหนึ่งสิบบาทนะครับ เยอะอยู่ ผักบ้านๆนะครับ ปลอดสารพิษ ของพวกนี้ก็จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แถวยะลาก็จะเยอะ แถวคนไทยก็นิยมเอามาแก้มขนมจีนมั่งทำผักอะไรแบบนี้นะครับ เขามีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขานะครับ ผัดก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีกระเทียมกลีบสองกลีบนะครับ ทุบๆก็ มีน้ำซอสผัดนะครับ เทียมบุบสับหยาบๆนะครับ เดี๋ยวจะไป ทำซอสนะครับ ทำซอสสำหรับผัดนะครับ พวกนี้ก็ไปพักไว้ก่อนนะครับ อันนี้มีเครื่องในไก่ด้วยนะครับ ผมใช้เครื่องในไก่ นี่ครับ เตรียมมาทำน้ำซอสนะครับ ชูรสปลายปลายช้อนนะครับ น้ำตาลทราย มีน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีพวกซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรมนะครับ ตราอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับ <laughs> จะเป็น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ยี่ห้อไหนถูกใส่ยี่ห้อนั้นแหละ นี่ซีอิ๊วขาวนะครับ ช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มีซีอิ๊วดำ จะมีน้ำมันงานะครับ น้ำสต๊อกสำเร็จรูปนะครับ นี่ นี่เป็นน้ำสต๊อกสำเร็จรูปนะครับ ของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใส่ไปไปประมาณช้อนชานะครับ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ เขาเข้มข้นมาก ช้อนชาเดียวเนี่ยเท่ากับน้ำสต๊อกเป็น กระบวยเลยนะครับ เยอะ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำ แล้วก็มีน้ำมันงาหน่อยนะครับ ใช้น้ำมันงานะครับ ใช้น้ำมันงานี่เป็นน้ำมันงาจีนนะครับ ผัดจะให้ออกจีนๆหน่อยนะครับ ต้องการให้ออกเหลานิดนึง เนี่ยครับก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีพวกน้ำมันพืชนี่น้ำมันพืชมี คนๆให้น้ำตาลละลายนะครับ ก็จะมีเครื่องในไก่นะครับใช้ผมใช้ตับนะครับตับไก่กับกับหัวใจนะครับ อันนี้ผมไปลวกไว้ก่อนนะครับผมต้มสุกไว้ก่อนเพราะไม่งั้นมันหั่นยากมันชอบเละนะครับก็เลยก็ผมก็เลย ต้มสุกไว้เลยสุกสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าสุกกินได้ ถ้าเราจะผัดเร็วนะครับเราไม่ผัดช้าๆ แป๊บเดียวก็เสร็จเลย นี่ครับมีเท่านี้นะครับเครื่องปรุง ผักชีล้อมนะครับ ตับหัวใจไก่นะครับ น้ำซอสผัดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวไปพักไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะมา เตรียมในส่วนของการวอร์มกระทะการ ผัดนะครับ นี่ครับก็ อันนี้วอร์มแล้วนะครับวอร์มแล้ว ร้อนจักๆแล้ว ร้อนหูฉี่ อันนี้ใช้ไฟกลางนะครับเติมน้ำมันเย็นลงไปนะครับน้ำมันใช้น้ำมันสองอย่างครับน้ำมันสำหรับ ที่เผากระทะผมก็จะเก็บไว้ชุดหนึ่งนะครับสำหรับเผากระทะน้ำมันเผากระทะก็จะเทใส่หม้อไว้ เผาเสร็จก็จะเทเก็บนะครับอันนี้ใช้น้ำมันเย็นน้ำมันใหม่นะครับก็ จะมาไว้สำหรับผัดโดยเฉพาะนะครับ ไฟกลางนะครับไฟกลางไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับผัดเลย ต้องแบบเคี้ยวๆเลย <laughs> วันนี้ไฟดีไปเติมแก๊สมาแล้วเล่นเต็มที่ เติมน้ำซุปลงไปนิดหน่อยนะครับน้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำซุปไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันมีซุป สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับเติมน้ำเปล่ามันแห้งไปนะครับเติมนิดนึง ใส่ซอสที่ปรุงไว้แล้วลงไปเลยนะครับ ซอสของผมปรุงส่วนใหญ่ผมจะปรุงพอดีนะครับ พอดีสำหรับผัดถ้วยต่อถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดแต่ผมจะทำเงี้ยวิธีการทำก็คือถ้าเราทำเนี้ย ทำซอสไว้แบบนี้เราผัดได้เร็วนะครับผัดได้เร็วแล้วก็เพื่อเราไม่ต้องไปตักไอ้นู่นตักไอ้นี่บางทีขวดมันอยู่นู่นอยู่นี่แยกกันอยู่มั่วหมด หยิบไม่ทันครับผักก็ไหม้ ถ้าเราทำอย่างนี้ง่ายนะครับนี่ใส่เครื่องในลงไปนะครับเครื่องในไก่ตับไก่หัวใจไก่นะครับ ผัดอย่างนี้เลยอันนี้จะหอมน้ำมันงานะครับผมใส่น้ำมันงาไปประมาณช้อนชาหนึ่ง เนี่ยสองสามทีเป็นอันเสร็จเลยครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเมนู ผัด ผักชีล้อมนะครับ อร่อยอยู่ครับลองทำกินกันดูนะครับถ้าเจอถ้ามีผักนะครับอันนี้เป็นผักบ้านๆนะกินก็ เพื่อสุขภาพนะครับมันไม่มีเขา อันนี้มันเป็นผักมันขึ้นเองตามที่ชื้นๆนะครับตามห้วยตามอะไรแบบนี้นะครับก็ ไม่ได้ปลูกมันก็จะไม่มียาฆ่าแมลงยังไม่มี มันไม่ได้กินปุ๋ยนะครับมันก็ใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติก็เลยปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ครับหน้าตาผัดออกมาแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองลองไปทำดูใกล้จบคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มหน้ามนต์คนบางพานบ้างนะครับ ค่อยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ